งั้นเราจะมาดูเนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาที หลังจากที่เราเรียนแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดหน้า
ไปแล้ว
70 กันในวันนี้ ซึ่งก่อนที่เราจะบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงหรือนาทีเนี่ย คุณครูเนี่ยอยากให้นักเรียนช่วยบอกเวลาของนาฬิกาเรือนนี้ของคุณครูหน่อยได้ไหมว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นเวลากลางวันนาฬิกาเรือนนี้จะบอกเวลาเท่าไหร่คะ บอกเวลาเท่าไหร่นะ
8 โมง 8
8 โมงเช้าหรือว่า8 นาฬิกานั่นเอง ซึ่งถ้าคุณครูเนี่ยหมุนเข็มยาวของคุณครูนี่จากตอนแรกเข็มยาวของครูอยู่เลข 12 ใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูหมุนเข็มยาวของคุณครูเนี่ยไปเรื่อยๆ ครูหมุนเข็มยาวของคุณครูนะไปเรื่อยๆจนครูจะหมุนเข็มยาวของคุณครูให้วนกลับมาครบเลข 12 อีกครั้งหนึ่งคุณครูก็จะหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบเลข 12 อีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เนี่ยเวลาเริ่มต้นของเราอยู่ที่เวลา 8 นาฬิกาใช่ไหมคะ พอคุณครูหมุนเข็มยาวของคุณครูไปเรื่อยๆจนวนกลับมาครบเลข 12 อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ตอนนี้นาฬิกาเรือนนี้ของคุณครูบอกเวลาเท่าไหร่คะ
9 โมงครับ
9 โมงเช้าหรือว่า 9 นาฬิกา นักเรียนลองสังเกตนะคะว่าเริ่มต้นคุณครูมีเวลาเริ่มต้นเวลา 8 นาฬิกาใช่ไหมคะ แล้วคุณครูก็หมุนเข็มยาวไปเรื่อยๆจนครบเวลา 9 นาฬิกาตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเข็มสั้นของคุณครูตอนแรกอยู่ที่เลข 8 ใช่ไหมคะ แล้วพอครูหมุนเข็มยาวของคุณครูไปเรื่อยๆจนกลับมาครบเลข 12 อีกครั้งนึงเนี่ยเข็มสั้นของคุณครูเปลี่ยนมาอยู่ที่เลข 9 ดังนั้นเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเข็มสั้นของคุณครูเนี่ยในการหมุนเข็มยาว1ครั้งก็คือหมุน1รอบก็คือจาก 12 หมุนกลับมาครบ 12 อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเข็มสั้นของคุณครูเนี่ยจะเดินได้1ช่องใหญ่หรือว่า5ช่องเล็กนี่1ช่องใหญ่ก็คือจากเลข 8 ไปเลข 9 ส่วน5ช่องเล็กคือนักเรียนจะเห็นขีดเล็กๆตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ก็จะเป็น 1 2 3 4 5ดังนั้นเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าถ้านาฬิกาเข็มยาวของคุณครูหมุนจากเลข 12 แล้วหมุนไปเรื่อยๆจนครบเลข 12 อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้เวลาก็คือ 60 นาทีใช่ไหมคะ มันหมุนไปเรื่อยๆจนครบเลข 12 อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเวลา 60 นาที หรือเราจะบอกได้อีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเข็มยาวของคุณครูเนี่ยหมุนจากเลข 12 หมุนไปเรื่อยๆจนครบเลข 12 อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะมีเวลาก็คือ 1 ชั่วโมงนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 60 นาทีนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแบบฝึกหัดที่เราจะทำเนี่ยเป็นหน้าที่ 70 โดยหน้าที่ 70 เนี่ยมันจะเป็นการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมง ซึ่งก่อนที่เราจะทำหน้า 70 เนี่ย เดี๋ยวให้พวกเรามาลองช่วยคุณครูหาตัวอย่างข้อนี้ก่อน ตอนนี้นะคะตัวอย่างของคุณครูเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าคุณครูมีนาฬิกาใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเวลากลางวันเนี่ยนาฬิกาเรือนเนี้ยจะบอกเวลา8โมงเช้าหรือว่า8นาฬิกาที่พวกเราตอบกันไปใช่ไหมในเริ่มต้น แต่เอ๊ะแล้วนาฬิกาเรือนนี้ล่ะ ถ้าเป็นเวลาตอนเช้าเนี่ยจะบอกเวลาเท่าไหร่คะ
10 โมง
10โมงเช้าหรือว่า10นาฬิกาใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าคุณครูเนี่ยต้องการที่จะรู้ว่า ตั้งแต่เวลา8นาฬิกาจนถึงเวลา10นาฬิกาเนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าตอนเนี้ยเป็นระยะเวลากี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
2ชั่วโมง มีคนตอบว่า2ชั่วโมงด้วย
นี่
มีคนมีคำตอบอื่นไหมคะ นอกจาก2ชั่วโมง
เขา เห็นรูปเหนือเลย
เรามาดูกันดีกว่า คนที่ตอบ2ชั่วโมงทุกคนทำยังไงคะ คนนับใช่ไหม
ไหนนะ
ก็คือเริ่มต้นเรา8นาฬิกาใช่ไหมเมื่อกี้ที่ครูอยากรู้
เห็นไหม
8นาฬิกาเราก็จะนับไปจาก8นาฬิกาไป9นาฬิกาก็จะเป็นเวลา1ชั่วโมงใช่ไหมคะ
นี่เลย
แล้วถ้า9 นาฬิกาไปถึง 10 นาฬิกา
ไอ้หนังสือนี่ เหมือนกันเลย บอกให้เปิดคือเปิดจะได้รู้ว่าเขาสอนหน้าไหน
ก็จะเป็นเวลา2ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนี่เราจะเห็นว่าจากเวลา8 นาฬิกาไปถึงเวลา10นาฬิกาก็จะเป็นเวลา2ชั่วโมงนั่นเองค่ะ
รูปเหนือ เหรอ
เอ๊ะแต่ครูมีตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง
นี่
ถ้าครูต้องการที่จะทราบเวลาว่า
เปิดเปิดเปิด อยู่ได้
ถ้าตั้งแต่เวลา 7นาฬิกา30นาทีจนถึงเวลา9นาฬิกา30นาทีเนี่ยครูอยากทราบว่าเป็นระยะเวลากี่ชั่วโมง เราจะทำได้อย่างไรนะ ไหนมีใครช่วยตอบได้ไหมคะว่าเป็นเวลากี่ชั่วโมงนะ
2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมง คนที่ตอบ2ชั่วโมงทำยังไงคะ ทุกคนรู้ได้อย่างไรนะว่าเป็น2ชั่วโมง
7ไปถึง9ครับ
เริ่มต้นก็คือจาก 7นาฬิกา30นาทีไปถึง8นาฬิกา30นาทีก็จะเป็นเวลา1ชั่วโมงใช่ไหมคะ เราจะนับ จาก8นาฬิกา30นาทีไปถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีเนี่ย
จีบตัวเองที่ก็มันเร็วๆบ้าง
ก็จะเป็นเวลาอีก1 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตอนนี้
แบบเวลาตัวเองกินขนมอ่ะ ใช่ไหม
2ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้คำถามของคุณครูก็คือ จากเวลา 7นาฬิกา30นาทีจนถึงเวลา9นาฬิกา30นาทีเนี่ย ก็จะเป็นเวลา
คือรูปแบบอันนั้นนะ
2 ชั่วโมง
อันนั้นคือรูปแบบ
เก่งมากค่ะ
ดูจะได้รู้
ดังนั้นนะคะถ้าเราต้องการที่จะบอกระยะเวลาเนี่ย
ไม่รู้อะไรเลย
ให้พวกเรานะคะ นับเวลาจากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดสิ้นสุดนั่นเองค่ะ ดังนั้นเรามาช่วยคุณครูทำแบบฝึกหัดกันที่หน้า 72 กันดีกว่าค่ะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 72 ค่ะ
นะ 72
เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาให้เราทำอะไร เรามาดูค่ะคำสั่งในหน้า 72 นะคะ เขาให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวน เรามาดูข้อที่ 1 กันค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าแก้วตาเดิน ขอโทษค่ะ
ทำเลย
แก้วตาออกจากบ้านเวลา 10 นาฬิกา ถึงสวนสัตว์เวลา 13 นาฬิกา แก้วตาใช้เวลาเดินทางจุดจุดจุดชั่วโมง ตอนนี้
กี่ชั่วโมงนับ
เราจะได้กี่ชั่วโมงนะ เราจะใช้การนับใช่ไหมคะ ก็คือเราจะนับตั้งแต่เวลาเริ่มต้นจนถึงเวลาสิ้นสุด คุณครูก็จะสร้างเป็นเส้นจำนวนแบบนี้ เมื่อกี้เริ่มต้นที่เวลา 10 นาฬิกาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาช่วยคุณครูนับกัน จาก 10 นาฬิกาไปถึง 11 นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นเวลากี่ชั่วโมงคะ 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ เราก็จะนับ 1 ชั่วโมง แล้วเราก็จะเดินต่อ
โมง
จาก 11 นาฬิกาไปหา 12 นาฬิกาก็จะเป็นเวลาอีก 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็นเวลา
สอง
2 ชั่วโมงแล้ว แล้วจาก 12 นาฬิกาไปหา 13 นาฬิกาก็จะเป็นเวลาอีก 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็น
หนึ่งชั่วโมงนับเป็นกี่ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
ดังนั้นนะคะแก้วตาใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงคะที่เรานับเมื่อกี้
คำตอบคือ 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียน 3 ลงไปเลยค่ะ
เข้าใจไหม
มาดูข้อที่ 2 กันต่อนะคะ ข้อที่ 2 พ่อเดินทางจากบ้านเวลา 5:30 น.ถึงบ้านย่าเวลา 8:30 น.คำถามนะคะ เขาถามว่าพ่อเนี่ยเดินทางจุดจุดจุดชั่วโมง ก็คือพ่อเดินทางกี่ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เราก็จะทำเหมือนเดิมก็คือเราจะนับเวลาเริ่มต้นจนถึงเวลาสิ้นสุดใช่ไหมคะ เรามาช่วยคุณครูนับเวลาเริ่มต้นก็คือ 5:30 น.ใช่ไหมคะ เราก็จะนับไปอีกหนึ่งก็คือ 6:30 น.ก็จะเป็นเวลา 1 ชั่วโมง แล้วจาก 6:30 น.ไปถึง
ชั่วโมง
7:30 น.ก็จะเป็นเวลาอีก 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็น 2 ชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะ
หนึ่งชั่วโมง
แล้วจาก 7:30 น.ไปถึง 8:30 น.ก็จะเป็นอีก 1 ชั่วโมง ก็จะเป็นกี่ชั่วโมงแล้วคะตอนนี้ที่เรานับได้
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น แล้วตอนนี้เนี่ยเราทราบหรือยังคะว่าพ่อเดินทางทั้งหมดกี่ชั่วโมงคะ
3 ชั่วโมงชั่วโมง
3 ชั่วโมงเก่งมากค่ะเราก็จะเขียนเลข3ลงไปในข้อที่2เลยค่ะ มาดูข้อที่3กันต่อนะคะ ข้อที่3นะคะ ขุนเริ่มเรียนเวลา 8:15 น.พักรับประทานอาหารกลางวันเวลา 12:15 น.ขุนใช้เวลาเรียนเนี่ยทั้งหมดกี่ชั่วโมงเราก็จะมานับกันเหมือนเดิม เริ่มต้นเราเริ่มต้นขุนเริ่มต้นเรียนกี่ชั่วเวลาเท่าไหร่นะ 8 นาฬิกาเท่าไหร่คะ
4 ชั่วโมง
8:15
นาที
นาที
8:15 น.เก่งมากค่ะเราก็จะเริ่มต้น8:15 น.จนถึง 9:15 น.ก็จะเป็นเวลา1ชั่วโมง แล้วจาก
4 ชั่วโมงครับ
9:15 น.มีคนตอบได้แล้ว4ชั่วโมงไหนเรามาดูซิว่าจริงไหม จาก 9:15 น.
ครับ
จนถึง 10:15 น.ก็จะเป็นอีก1ชั่วโมงก็ตอนนี้ก็จะเป็น2ชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะ แล้วจาก 10:15 น.
ไม่เป็นเหรอ
ก็จะถึง 11:15 น.ก็จะเป็นอีก1ชั่วโมงก็จะเป็น
ไม่เป็น ทำไมไม่เป็น
3 ชั่วโมงแล้วตอนนี้ แล้วจาก 11:15 น.จนถึง
ได้คิดตามใช่ไหม นับไปกี่ชั่วโมงอ่ะ
12:15 น.ก็จะเป็นเวลาอีก
นับทีละชั่วโมงเมื่อไหร่
1ชั่วโมงก็จะเป็น4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงชั่วโมง
เพราะฉะนั้นนะคะขุนก็ใช้เวลา
ทำเป็นไหม
ทั้งหมดเรียนก็คือ4ชั่วโมง เรามาดูข้อที่4 ค่ะ
ทำอะไร
ข้อที่4นะคะ แก้วตาเข้าชมสวนสัตว์เวลา
ชั่วโมงค่ะ
9:45 น.กลับออกมาเวลา 15:45 น.แก้วตาใช้เวลาชมสวนสัตว์จุดจุดจุดชั่วโมง ไหนมีใครตอบได้เท่าไหร่นะที่พวกเรา มีคนเห็นมีคนตอบคำมีคนตอบ6ชั่วโมง
6ครับ ชั่วโมงค่ะ 6 ชั่วโมง
ไหนมีใครได้คำตอบอื่นนอกจาก6ชั่วโมงไหมคะ นี่เรามาดูกันดีกว่าว่าเพื่อนที่ตอบ6ชั่วโมงเนี่ยตอบถูกจริงไหม
9 ถึง 15
เริ่มต้น 9:45 เราก็จะนับไปอีก1ชั่วโมงก็คือ 10:45 11:45 น. 12:45 น.ตอนนี้3แล้วใช่ไหมคะ
6
13:45 น. 14:45 น. 15:45 น. ดังนั้นเป็นเวลา6ชั่วโมงเก่งมากค่ะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนเขียนข้อที่4ลงไปเลยค่ะ6ชั่วโมง
เย่ถูกแล้ว
ไปข้อที่5ค่ะ ข้อที่5เขาบอกว่า
รถทัวร์ออกจากสถานีเวลา
เวลาเท่าไหร่คะ 20
21 11 25 นาทีถึงกรุงเทพ
ถึงกรุงเทพ
เวลา 5
5:25 นาที
5
หัดอ่านสิพี่ก้า
รถทัวร์ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง
อ่านไม่หัดเออ
รถทัวร์เริ่มออกเวลาเท่าไหร่นะคะ
เห็นเพื่อนอ่านอายเพื่อนปะ
21:25 นาทีใช่ไหมคะ ถ้าจาก 21 นาฬิกา
16 16 ครับ
มีคนตอบ 16 มีใครได้คำตอบอื่นไหมนะ
ไร
เรามาดูกันค่ะ เริ่มต้นก็คือเวลาเริ่มต้น 21:25 นาทีใช่ไหมคะ
ต้องพยายาม
เราก็จะนับไป ถึงเวลา 22:25 นาทีก็จะเป็นเวลา1ชั่วโมง แล้วจาก 22:25 นาทีไปหา 23:25 นาทีก็จะเป็นเวลาอีก1ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็น2ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วจาก 23:25 นาทีไปจนถึง 24:25 นาทีหรือว่า 0:25 นาทีเนี่ยก็จะเป็นเวลาอีก1ชั่วโมงใช่ไหมคะ ก็จะตอนนี้ก็เป็น3แล้ว เพราะว่าเราอย่าลืมนะคะว่าใน1วันของเราเนี่ยมีเวลาแค่24ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเลย24ชั่วโมงแล้วเราก็จะกลับมานับที่0นาฬิกาใหม่ ตอนนี้เราได้3ชั่วโมงแล้วนะ แล้วต่อไปถ้าเป็นเวลา 1:25 นาทีก็จะเป็นเวลาอีก1ชั่วโมงใช่ไหมคะ ก็จะเป็นตอนนี้4ชั่วโมงแล้ว แล้วจาก 1:25 นาทีไปหา 2:25 นาทีก็จะเป็นอีก1ชั่วโมงก็จะเป็น5แล้วต่อไปก็จะเป็น
5 ชั่วโมง
3:25 นาทีก็จะเป็น6ไปจนถึง 4:25 นาทีก็จะเป็นกี่ชั่วโมงแล้วคะ
ชั่วโมง
ตอนนี้ก็จะบวกไป 1ก็จะเป็น 7ใช่ไหม
7 ชั่วโมง หก
แล้วก็
6
จาก 4:25 นาทีไปจนถึงสุดท้าย
โอ้พี่ก้ามันได้กี่ชั่วโมง
5:25 นาทีก็จะเป็น8ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะคะ รถทัวร์เนี่ยใช้เวลาเดินทางทั้งหมดก็คือ8ชั่วโมงนั่นเอง
8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง
ครูจะไปข้อที่6เลยนะ ข้อที่6นะคะ เขาบอกว่าพ่อออกจากบ้านเวลา 23:20 นาทีถึงบ้านพักต่างอากาศเวลา 4:20 นาทีเขาถามว่าพ่อเนี่ยใช้เวลาเดินทางทั้งหมดนะกี่ชั่วโมง
20 นาที
เอ๊ะไหนใครลองช่วยคุณครูนับสิ
7 ชั่วโมงค่ะ
มีเพื่อนนับได้7ชั่วโมง มีใครได้คำตอบอื่นไหมคะ นอกจาก7ชั่วโมง
นับตรงนี้
ชั่วโมง
เพื่อนได้7ชั่วโมงกัน เรามาดูกันดีกว่าว่า7ชั่วโมงจริงไหม พอเริ่มต้นเดินทางก็คือ21:20 นใช่ไหมคะ จาก 21:20 นไปหา 22:20 นก็จะเป็นเวลา1ชั่วโมง แล้วจากนั้นก็เป็น
ชั่วโมง
23:20 นก็จะ2ชั่วโมง จากนั้นจาก 23:20 นไป 0:20 นก็จะเป็นอีก1ชั่วโมง ก็ตอนนี้ก็จะเป็น3ชั่วโมงแล้ว ต่อไปก็จะเป็น 1:20 นก็จะเป็น4ชั่วโมง แล้วก็เป็น 2:20 นก็จะเป็น5ใช่ไหมคะ
ชั่วโมง
แล้วก็ต่อไป
โมง
3:20 นก็จะเป็น6เอ๊ะตอนนี้ถึงเวลาที่เขากำหนดหรือยังคะ ยังไม่ถึงใช่ไหม เพราะตอนนี้อยู่แค่ 3:20 นแต่เขาถามหา 4:20 นเพราะฉะนั้นเราก็จะนับไปอีกนึง ก็คือ 4:20 นก็จะเป็นชั่วโมงที่
เจ็ด
7 เพราะฉะนั้นนะคะ พ่อใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 7 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ